กราบสวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่าคาคุเรนจาคาคุเรนเจอร์ตอนที่ 32 ซึ่งตอนนั้นก็มีชื่อตอนว่าปีศาจโจรขโมยหน้า ตัดมาที่เจ้าแห่งปีศาจได้เวลาทำงานแล้วพวกแห่งปีศาจทุกตัว ตัดมาที่ทะเล เห็นลุงมองด้วยท่าทีแปลกๆสองคนขับรถเครื่อง อะไรวะนั่นน่ะ มันคือปีศาจแหลบลิ้นทั้งสองโดนขโมยหน้า รวมถึงคนอื่นๆด้วย นี่คือปีศาจพันหน้า ตัดมาที่ทั้งห้าด้านสวนทางกับปีศาจว่ะ เปิดประตู นี่คือห้องสะสมหน้า เด็กไอติมตัดมาตอนกลางคืนทั้งห้าบุกมาสาวสเก็ตปาไป แล้วก็โดนเด็กสาว ซึ่งฮารุกะนั้นอยากเจอเพราะจะได้เปลี่ยนหน้า เลยให้ไซโซนั้นพาฮารุกะนั้นกลับบ้าน แต่ว่าใครอยากจะไปกราบโดนกัดแล้วก็หนีปีศาจมันก็มาฮารุกะก็มาขัดขวาง เลยโดนไป ทั้งสี่มาช่วย หน้าทั้งสองนั้นก็หายไปฮารุกะที่ได้หน้าใหม่ก็ดีใจมากๆส่วนไซโซนั้นก็ตกใจจนอยากจะตายตัดมาที่ทั้งสองที่ตามหาเจอลุงผ่านมา ทั้งสองนั้นก็กินไอติม ได้เวลาแล้วกลายร่างฟ้าผ่าราบซะงั้นอ่ะส่วนทางฮารุกะที่โดนฝนหน้านั้นก็เปลี่ยนไปไซโซเลยไปปลอบทั้งสองกลับมา พร้อมกับบอกตัวจริงของปีศาจจิระยะก็เลยไปซื้อให้ฟรี แต่ขอหน้าละกันโดนขโมยไปฮ่าฮ่าโดนหลอกมันคือเวทมนต์นินจาหลอกหน้า ทั้งห้าแปลงร่างและไซโซก็ใช้ดาบนินจาสี่ทิศทาง จัดการปีศาจพันหน้า จนมันขยายร่าง ทั้งห้าใช้เวทมนต์คัมภีร์นินจา และรวมร่างเป็นจอมทัพนินจาซึบาสะมารุก็มาประกอบร่าง พร้อมกับต่อยไปจนปีศาจพันหน้าตายไปใช่หน้าของทุกคนนั้นก็กลับมาเป็นปกติก็สำหรับคลิปนี้ครับชอบคนฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับแบ่งนี้ที่หน้าตอนก็ว่าที่โอเค บายฮะ